สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันค่ะ เชื่อว่าในตอนนี้หลาย ๆ คนก็มักจะพกอุปกรณ์ IT เช่น Flash Drive หรือว่าเครื่องเล่น MP3 หรือไม่ก็โทรศัพท์มือถือไปไหนมาไหนตลอดเวลาใช่ไหมคะ นอกจากจะต้องกลัวหายหรือว่าทำหล่นแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงไม่อยากจะให้อุปกรณ์เหล่านี้เปียกน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำเน่าเสียที่จำเป็นจะต้องลุยกันอยู่ทุกวันนี้แต่ถ้าหากเปียกเข้าให้แล้ว จะมีวิธีการอย่างไรในการแก้ไขในเบื้องต้น วันนี้เรามีคำตอบค่ะถ้าหากเผลอทำอุปกรณ์เหล่านี้ตกน้ำนะคะ หรือว่าไปตากฝนก็อย่าตกใจค่ะ มีผู้รู้เขาให้คำแนะนำเอาไว้แบบนี้ว่าให้รีบเอาผ้ามาเช็ดตัวเครื่องด้านนอกให้แห้งโดยเร็ว แต่สำคัญมากก็คือ อย่าไปกดปุ่ม power เปิดปิดเครื่องในตอนที่ยังเปียกอยู่ทันทีนะคะ เพราะอาจจะทำให้วงจรไฟฟ้าในเครื่องเกิดช็อตขึ้นมาได้จากนั้นค่อยๆ แกะแบตเตอรี่แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆที่ถอดได้ออกทันที อย่างเช่นซิมการ์ด micro SD card หน้ากากฝาหลังเป็นต้น แล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดให้แห้งโดยด่วน ทั้งอุปกรณ์ที่ถอดไปและในตัวเครื่อง จะใช้พัดลมเป่าให้แห้งเร็วยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ที่ขอย้ำคือ อย่าใช้ไดร์เป่าผมมาเป่าใส่มือถือ หรือเอาไปตากแดดเป็นอันขาดนะคะ เพราะจะทำให้วงจรในอุปกรณ์ได้รับความเสียหายได้ค่ะ อีกวิธีที่เราคุ้นเคยและก็เหมาะสำหรับกรณีที่เปียกน้ำฝน ซึ่งค่อนข้างจะสะอาดหน่อยก็คือนำอุปกรณ์นี้ที่เช็ดแห้งแล้วไปใส่ในถังข้าวสารที่มีฝาปิด เพื่อให้ข้าวช่วยดูดความชื้นอุปกรณ์เหล่านี้ให้แห้งกว่าเดิม แล้วก็รอจนมั่นใจว่ามันแห้งสนิทแล้วจริงๆ ค่อยเอามาประกอบ แล้วก็มาลองเปิดเครื่องทดสอบกันอีกครั้งว่าใช้งานได้หรือไม่ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าทดสอบเครื่องแล้วยังมีปัญหาอยู่ ขั้นตอนสุดท้ายปลายทางก็คงจะต้องนำส่งศูนย์ซ่อมทันทีละค่ะ เพิ่มเติมสำหรับเจ้าของมือถือใหม่ที่คิดว่ายังอยู่ในระยะประกัน ก็อาจจะทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ค่าอะไรต่างๆได้นะคะ เพราะว่ากรณีที่มือถือเปียกชื้นนี้จะอยู่นอกประกัน ไม่มีประกันที่รองรับเรื่องความชื้นค่ะ ส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือจะมีสติกเกอร์แถบวัดความชื้นติดที่หลังเครื่องมือถือ หรือไม่ก็อยู่ที่ตรงขอบแบตเตอรี่นะคะ ถ้าหากพบความชื้นก็จะทำให้มีปฏิกิริยาเกิดสีขึ้นมาบนสติกเกอร์ หากนำเข้าไปซ่อมก็หมดประกัน อันนี้ต้องทำใจค่ะดังนั้นทางที่ดีอย่าให้อุปกรณ์ไอทีของคุณต้องเปียกน้ำเสียหายเลยนะคะ หาถุงหรือว่าซองพลาสติกกันน้ำแบบซิปล็อกมาใส่มือถือ หรือว่าอุปกรณ์ไอทีอื่นๆไว้ในซอง เวลาที่เราจำเป็นจะต้องไปลุยน้ำใครจะมองว่ากลัวเกินเหตุก็อย่าได้แคร์ค่ะ ยังไงซะก็ถือว่าไม่ประมาทจะได้ไม่ต้องนำไปสู่การเสียเงินค่าซ่อมนะคะ รายละเอียดที่ว่าไปนี้ไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สวัสดีค่ะ